Sriphat จะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ที่จะทำให้การบริการของทุกท่านสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นกับ Sriphat PHR ค่ะ Sriphat PHR เป็นระบบบันทึกข้อมูลสุขภาพที่ทุกท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลการรักษาเบื้องต้นได้ง่ายๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ เพียงเข้าไปที่ Line Official Account ของศูนย์ศรีพัฒน์แล้วกดปุ่มข้อมูลสุขภาพหรือค้นหา พี เอช อาร์ ดอท ศรีพัฒน์ ดอท คอม สำหรับผู้ใช้งานใหม่ให้กดลงทะเบียนด้วย ไลน์ จากนั้นทำตามขั้นตอนที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ แล้วระบบ Sriphat PHR มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ ไม่ว่าทุกท่านจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถลงทะเบียนนัดหมาย เพื่อรับ visit slip ในรูปแบบออนไลน์ได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้ Sriphat PHR ค่ะ ทุกท่านสามารถตรวจสอบสัญญาณชีพต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิร่างกาย ความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจ หรือแม้แต่ดัชนีมวลกาย สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ที่ SriphatPHR ค่ะ เพียงท่านสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ใน e-visit slip เข้ากับเครื่องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง หรือเครื่องวัดความดัน ผลการตรวจจะถูกบันทึกเข้าระบบ ให้ทุกท่านสามารถตรวจสอบได้ทันทีค่ะ เพื่อให้ทุกการเชื่อมต่อไม่มีสะดุด ศูนย์ศรีพัฒน์ได้มีบริการ Wi-Fi ทุกจุดครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยทุกท่านสามารถตรวจสอบชื่อผู้ใช้งานหรือ Username ผ่านทาง Visit Slip ใน SriphatPHR ค่ะ ทุกท่านสามารถตรวจสอบประวัติการรักษาได้ด้วยตัวเอง ทั้งคำวินิจฉัยจากแพทย์และยาที่ได้รับจาก SriphatPHR ค่ะ รวมไปถึงข้อมูลสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่เพิ่มสมาชิกค่ะ เพียงกดปุ่ม Switch Account หรือปุ่มสลับบัญชี จากนั้นกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน หรือหมายเลขพาสปอร์ต แล้วรอรับรหัส โอ ที พี เพียงเท่านี้ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวได้แล้วค่ะ ทุกท่านสามารถลงทะเบียนรอรับยาได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ใน Visit Slip และสามารถตรวจสอบรายการยาผ่าน Sriphat PHR ค่ะ ซึ่งจะดูได้ทั้งชื่อยาและรูปตัวอย่างยา รวมถึงปริมาณยาค่ะ สำหรับการนัดหมายครั้งต่อไป ท่านสามารถตรวจสอบได้ผ่านทาง Sriphat PHR เช่นเดียวกันค่ะ SriphatPHR เป็นระบบบันทึกข้อมูลสุขภาพ จากศูนย์ศรีพัฒน์ที่จะทำให้การบริการของทุกท่านสะดวกมากยิ่งขึ้น มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิคะ